โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง มาอย่างนั้นเลย อุ้ย อุ้ย ปลาคอครับปลาคอ ไงครับพี่น้อง ปลาคอเรือ ครับกราบสวัสดียามเช้าเลยพี่น้องสองบ้านและสวนเจริญพรสินเคย มาหาอยู่หากินครับ ข้างทางครับผม ไม้นี่ก็ ไม้หาเอียนไม้สะเจ็กเขา ครับเราก็มาหาอยู่หากินพี่น้อง เบ็ด150 เส้นครับ สั่งมาใหม่โอ้คุณพี่น้อง ล้างคุณ ดึงแล้วครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยพี่น้อง บ่อยเสียเวลามาลงไปนี่ นะครับ เอาไปเบื้องหลังหุ่นหลังแรกครับพี่น้อง นะช่วงนี้ก็ ลงน้ำก็ใส่บูได้เลยพี่น้อง ป้องกันเชื้อโรคเนาะ โอ้ยเก็บปลาหอยกัน เนี่ย มาเนาะครับ โอ้ ปลาบุ้งมันลายพี่น้องกับปลาหอย เอ๊ะเบ็ด150 เส้นครับเบ็ดยาวๆ แต่ผมว่าคันมันอ่อนอยู่พี่น้อง คันมันอ่อน อ่ะ หลังแรกยังบ่มาพี่น้อง หลังต่อไป ช่วงนี้ก็น้ำมันขึ้นเลยแล้วนะ น้ำมันขึ้นมา โอ้เบ็ดหายตัวหุ่นเบ็ดหายพี่น้อง โอ้เห็นอยู่ เป็นไงเนาะ โอ้เงียบครับ ดึงเขาผักบุ้งเมิด โอ้ ฮะ เบื้องหลังนี้ คันงอแล้วพี่น้อง ผักบุ้งคือดินดินอยู่พี่น้อง ผักบุ้งคือดินดินอยู่ มาแล้วโอ้โอ้มีแต้มพี่น้อง มีแต้มแล้วมีแต้มแล้วมีแต้มแล้ว พุ่นพุ่นพุ่นแล้ว ยังไงพุ่น อุ้ย อุ้ย ปลาคอครับปลาคอปลาคอปลาคออุ้ย มาแล้วครับโอ้โห มาแล้วมาแล้วพี่น้องแต้มแรก ใส่เหยื่อหอยครับบักหอยเชอรี่เนี่ย หาไง ฮะ เตรียมแรงครับพี่น้อง บนไงครับ ปลาในเมืองกับสีดำเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ปลานะปลาคอในเมืองนี่สีดำเลยเด้อ ก็คือปลาคอถุงหน้าเลย <laughs> ปลาคอหวยปลาคอในเมืองนี่ดำครับแล้วก็ ขาวแห้ง นะครับ เวลาเห็ดกินเนี่ยต้องใส่เครื่องให้หลายเลย อ่ะเต็มแรงแล้วพี่น้อง ลุยกันต่อพี่น้องใส่หลอดๆฟังไม่พูดออกไม่พูดหรอครับ นะ เอา หลังนี่กับหมูพี่น้อง หมูเอ็ดเป็ดเลยอ๋อ อย่างแต่ ดึงไปของพักบุ้งมาแล้ว โอ้ เสียงปลาดินโอ้มองใส่เบ็ดครับมองใส่เบ็ด นี่คุณพี่น้อง โอ้มาอีกแต้มพี่น้อง มาแต้มสองมาอู้มันอีก ส่งสิมันล่ะ แต้มสองครับ พี่น้อง ใส่เดียวกันเลยครับโอ้ อยู่ป่ะ โอ้ อ่ะ หลังนี้ก็หมูครับ ฮะ เก็บหอยกัน เป็นไง โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไม้เด็ดเลยไม้นี่ เอาหอยกัน <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ยเอาหอยกัน โอ้ นี่ครับ มาแล้วครับ ตัวนี้อยู่ครับ โอ้เอียนไรดีกับไม้นี่ นะ พี่น้องในเมืองสุรินทร์มาใส่เลยผมได้มักเอียนเลย ครับ สวยพี่น้อง ว้า โอ้ หลังปุ่นคักครับพี่น้องโอ้ ดินคักเลยพี่น้อง พุ่น ดินเลยครับ อันนี้ผมดักบักหอยไว้ เดี๋ยวจะมางมกับบักหอยเต็มเลยครับข้างล่างนี่ โอ้ ผมดินๆนะครับ แม่นบ่ พี่น้องโอ้ คุณครับ พุ่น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  โอ้หลุนด้วยกันเลยพี่น้อง หลุนด้วยกันเลยหลุนด้วยกันเลย นี่ครับโอ้ กินจำเลยพี่น้อง นี่ โอ้กินจำอีกเลยครับ มาเด้อ ไม่จำบ่ โอ้นี่ <laughs> ฟ้าวครับพี่น้อง อ่ะหมดไปยัง ฟ้าวพี่น้องหลังนี่ โอ้หลังนี่หายพี่น้องอยู่ทางไหนน้องป่านนี้ โอ้ กินดีหมองนี้ครับเดี๋ยวพันไหนตู้เลยครับหมองนี้นี่ โอ้หมองนี้นี่ หมูบเลยครับ คันงอทุกเทือเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้โตมันทุกเทือ เรื่องนี้ที่ไหนบ่ พันหมูทุกเทือนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้โตมัน เสือกขาดตัวหนึ่ง เอ็นเก่า โอ้ โอ้ เปล่าพี่น้อง พวกนี้นี่บ่ได้จังเถื่อครับ ดึงหมูบเลย บ่ได้ครับมื้อนี้มันบ่ได้อีก หูเอียนว่าหม่องนี้นี่ โอ้ อันนี้ก็หมูอูรูเลยพี่น้อง โอ้ ว้าวครับ แหวครับพี่น้อง ดึงไปพันพระบุงรุดเบิด ไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งบางทีนี้เสียงตีหน้าพี่น้อง โอ้ มาสิแมนครับพี่น้องตะเลยครับพี่น้อง อุ้ย ไปละ ไงพี่น้อง ปลาคอเรื่อง โอ้ เหยื่อหอยเชอรี่เฮ็ดงานไปนี่ โอ้ ลุ้นด้วยกันเลยพี่น้อง ลุ้นด้วยกัน ลุ้นด้วยกัน โอ้ ติดจำมิดแล้ว ไป เอาไปออกถึงฝั่งครับ ออกนี่ไปเลยดอก เดี๋ยวรุด หลังต่อไปอยู่ไสล่ะ โอ้ มิดคันเลยพี่น้อง เนี่ยหาบ่เห็นเลย ฮะ อันไหนเนาะ อุ้ย ติดได้ไหม โอ้ ว้าวพี่น้อง นี่ว่าคันมันอ่อน คันมันอ่อนโพด ของใหม่ โอ้ สามหลังสุดท้าย โอ้ ผุดเห็นคันอยู่ ผุดงู อันนี้คันหายเลยพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ เอา มาอีกแต้มพี่น้อง เห็นโตเลย เห็นเลยครับ โอ้ย บ่แม่นครับ หัก <laughs> หักใหม่ เห็นโตเลยเป็นไร <laughs> หักใหม่ครับ มาไหม อุ้ย คันดึงบุมๆ นี่ โอ้ หมานกับพี่น้อง โอ้ย ติดตัดติดกับบ่ติด เฮ้ย อ่ะ สองหลังใส่พี่น้อง บ่แม่นดิ มันมีทางอื่นอีก นะ ครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับ ปลาค่อเท่าไหร่ ปลาค่อสี่โตครับ เอียนตัวหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ นะ กับเบ็ดใหม่ 150 เซนครับ นะ ไปกระแถมกลับบ้าน ผักบุ้งครับ <laughs> ขาดไปเลยพี่น้อง เอากลับบ้านไปผัดนะครับ อ่ะ คลิปนี้มื้อนี้ก็ โอ้ เบ็ดปักมือพี่น้อง โอ้ สวยเลย เก็บเลยนะครับ อ่ะ คลิปนี้มื้อนี้ก็ยังมีความหมายอยู่พี่น้องนะครับ นะ ก็ขอฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องบ้านและสวนเจริญพรครับ นะ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง อ่ะ มันหมานแล้วกันครับ